สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว Thainews นะครับ พาไปดูเรื่องราวนี้ครับ โอ้โห เรียกได้ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะครับ แล้วก็ความรักเนี่ยไม่จำกัดเพศอายุและก็วัยคำพูดนี้ใช้ได้เลยครับนะครับ เป็นเรื่องราวของรักต่างวัยนะครับ อายุห่างกันถึง สี่สิบ ปีนะครับ ผู้ชายเนี่ยอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่ามีการตามจีบหญิงสาววัย ห้าสิบแปด ครับ จีบอยู่ สาม เดือนจนทั้งคู่เนี่ยได้คบหาเป็นแฟนกันนะครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าความรักเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆนะครับ ไม่เลือกว่าจะเป็นใครหรือว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถมีความรักให้กันได้จริงๆนะครับ และเป็นเรื่องที่เท่าเทียมกันมากนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องที่ผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าความรักเนี่ยมันไม่จำกัดอายุเลยทีเดียวครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวความรักต่างวัยที่เรียกว่าต่างกันไหมครับ ต่างกัน สี่สิบ ปีครับนะครับ เป็นเรื่องราวของเวฟ หนุ่มน้อยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีครับ และคุณพรของเขาที่มีอายุถึง ห้าสิบแปด ปีด้วยกันนะครับ โดยเขาได้นำเสนอเรื่องราวความรักของเขานะครับ ก็คือทางน้องเวฟกับคุณพรเนี่ยมาเล่าผ่านทาง social ครับ บอกว่าทั้งคู่เนี่ยคบหากันมาได้ สิบเอ็ด เดือนแล้วครับ แต่เพิ่งจะมาเจอกันแบบตัวเป็นๆนะครับ ได้ไม่นานนี้เอง ถึงแม้ว่าการคบกันเนี่ยจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ทั้งคู่เนี่ยก็มีความเข้าใจกันครับ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน จึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถคบกันได้มาอย่างยาวนานเกือบจะหนึ่งปีแล้ว แม้ว่ามีอายุห่างกันเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับนี่ นอกจากนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยยังเปิดเผยครับว่าเจอกันเนี่ยเจอกันได้ยังไง เจอกันจากทางไลฟ์สดของทางแอป Tiktok ครับ โดยฝั่งของคุณพรเนี่ยจะเป็นคนไลฟ์สดอยู่ครับ ซึ่งทางหนุ่มเวฟเนี่ยเข้ามาดูทุกวัน เหมือนรู้เวลาไลฟ์ของคุณพรครับ เพราะเมื่อคุณพรไลฟ์ทีไรเนี่ยก็จะเห็นหนุ่มเวฟเนี่ยเข้ามาดูตลอดถึง สาม เดือนด้วยกัน โดยหนุ่มเวฟเนี่ยเป็นคนจีบคุณพรก่อนด้วยนะครับ โอ้โห หนุ่มเวฟอายุ สิบแปด ปีนะครับ คุณพรเนี่ยอายุ ห้าสิบแปด นะครับ ห่างกันพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นไวรัลแล้วก็เป็นที่ถูกพูดถึงอยู่บนโลก social อย่างมากในขณะนี้ครับ โดยเฉพาะใน Tiktok นะครับ คลิปที่พวกเขาลงใน Tiktok เนี่ยเรียกว่าได้รับความสนใจนะครับ ยอดวิวเนี่ยทะลุหลักล้านเกือบจะทุกคลิปเลยทีเดียวครับ ลองไปชมบางคลิปที่ทางน้องเวฟแล้วก็คุณพรเนี่ยลงเล่าเรื่องราวความรักของเขาผ่านทาง Tiktok ครับ นี่นะครับโอ้โหอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่จำกัดอายุเพศนะครับเกิดได้กับเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับบางคนก็บอกว่าเหมือนแม่กับลูกนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็ต้องให้เกียรตินะครับเพราะว่าถือว่าเป็นความรักที่เขามีความรู้สึกดีๆให้กันแม้ว่าอายุจะห่างกัน มากก็ตามนะครับนี่ครับอีกคนอายุสิบแปดก็คือถ้าเปรียบเทียบกันพูดกันอย่างตรงไปตรงมาคือเปรียบเหมือนแม่กับลูกครับหรือว่าบางคนบอกว่าอาจจะเป็นหลานแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กันนะครับก็น่าชื่นชมยินดีครับเรื่องราวความรักรักต่างวัยที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ